เสิร์ฟให้หน่อย 3A
ครับหลายคนอยากรู้ว่าน้ำซุปผมทำยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูผมทำแบบนี้ตอนเที่ยง ผมทำไม่ทัน สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมมีคลิปดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับมาเดินเข้ามาใกล้ๆผมจะให้ดูมาใกล้ๆผมว่าเครื่องเทศที่ผมบอกว่าผมเอาไปคั่วแล้วก็บด ตอนนี้ไม่ใช่คั่วอย่างเดียวแล้วผมมีย่างด้วยครับคลิปที่ผมปล่อยไปว่าผมย่างอบเชยกับย่างข่าอบแห้งย่างแล้วผมมาบดทีนี้มาดูเครื่องเทศทั้งหมด เครื่องเทศที่ผมใส่ไปมันจะอยู่ในห่อผ้าขาวบางนี่นะ ห่อผ้าขาวบางเนี่ยแล้วทีนี้ เครื่องเทศแต่ก่อนผมจะมีอบเชย มีข่าอบแห้งใส่ไป ที่ผมบอกว่าเวลาเราชงก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันจะทำให้เราลกหม้อเกะกะเวลาผมตักมาเนี่ยบางที มันจะตักเสียงมอไซค์นะมันธรรมชาตินิดนึง <laughs> มันอยู่ข้างๆร้านคืออย่างเงี้ยมันจะมีข่าอบแห้งแล้วก็มีอบเชยเวลาเราทำก็ลงก็ตรงก๋วยเตี๋ยวก็เหลาชงเนี่ยเวลาเราลวกเส้นเนี่ย ตักน้ำขึ้นมาน้ำซุปขึ้นมามันจะติดมันจะเกะกะทีนี้มันจะไม่มีปัญหาละ ผมบดแล้วผมจะเอาใส่ในห่อผ้าขาวบางเนี่ย ผมบอกว่าเครื่องเทศมันออกไวมันออกไวยังไงมาดูวิธีการใส่ของผมผมจะใส่ รอแป๊บหนึ่ง ผมจะเอาเครื่องเทศใส่ไปแล้วทีนี้ผมจะบี้บี้แล้วมากินเครื่องเทศมันจะออกเร็วมากเพื่อนๆ กลิ่นเครื่องเทศจะออกเร็วมากเลยมันจะมีอะไรบ้าง ในเครื่องเทศผมในห่อผ้าขาวบางเนี่ยมันมีทั้งหมดอยู่8รายการผมเคยบอกแล้วแหละว่ามันมีอะไรบ้างให้ไปดูคลิปย้อนหลังก็ได้นะมันมีที่แรกมี5อย่างแล้วทีนี้ผมใส่ไปอีก3รายการข้างในเนี่ยก็จะเป็น8รายการละ มีข่าอบข่าแห้งกับพริกไทยเนี่ยผมใส่นอกห่อผ้าขาวบาง ข่าที่เราซื้อมาจากบ้านเรานี่แหละจากตลาด เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนเครื่องเทศที่ผมจะใส่ไป นี่น้ำเปล่าๆนะเพื่อนๆน้ำใสๆเนี่ยที่บอกว่าเครื่องเทศมันออกไวมันออกยังไงมาดูผมจะหย่อนลงไป เพื่อนๆใส่แล้วขยี้นะขยี้อย่างเงี้ยลองทำดูเวลาเราทำเนื้อทำหมูทำเป็ดทำไก่เนี่ยเช้าๆลูกค้ามากินแล้วกลิ่นเครื่องเทศมันจะออกเนี่ย เห็นไหมมันออกแล้วครับเนี่ยผมบอกว่ามันออกไวก็คือตัวนี้แหละ ดีกว่าเราใส่เป็นแท่งๆไปเลย เคล็ดลับตัวนี้เพื่อนๆผมบอกไว้แล้วว่าเอาไปทำยังไงเอาไปคั่วเอาไปบด ก็มีอบเชยมันคั่วยากเราเอาไปย่าง พอย่างมันจะหอมเนี่ยเห็นไหม เครื่องเทศตัวนี้เนี่ยเอาอยู่เลยผมบอกเลยว่าเนื้อจะกลิ่นคาวแค่ไหนก็เอาอยู่ครับ สีเนื้อสีน้ำก็เริ่มจะค้ำแล้วอย่างเงี้ยลองดู แล้วทีนี้ผมก็จะใส่ พวกเครื่องเทศมันจะมีพริกไทยตัวนี้เห็นไหมพริกไทยผมใส่นอกห่อผ้าขาวบางนะเพื่อนผมใส่ลงไปเลยแล้วก็มีข่าสดทุบ ข่าสดทุบเทลงไป แล้วก็จะตามด้วย ตัวนี้ก็ขาดไม่ได้อีกเช่นเคย เนี่ย มีรากผักชีกับกระเทียม เทลงไปเลย ตามสัดส่วนนะครับที่ผมเคยบอกว่า1กำมือกำมือเล็กกำมือใหญ่ก็ กะดูเอาผมว่านะกะดูเอาก็ได้ ไม่จำเป็นต้องว่าโอ้โหเป๊ะๆหรอก ครับ มันจะหอมพอบดรากผักชีกับกระเทียมกลีบบดเข้าไปมันจะหอมแล้วทีนี้ผมจะตามด้วยซอส แตกซิก เนี่ยน้ำ100 ลิตร ผม1 ต่อ 10นะ ผมก็จะเติมลงไปแล้วน้ำมันหอยผมก็ไม่ใส่ละ เกลือผมก็ไม่ใส่น้ำปลาผมก็ไม่ใส่ รสดีชูรสผมก็ไม่ใส่น้ำตาลปี๊บผมก็ไม่ใส่ น้ำกระเทียมดองผมก็ไม่ใส่มันจะพอดีเป๊ะเลยเนี่ย1 ต่อ 10เพื่อนๆลองทำดูนะว่าที่ได้ซื้อซอสไปซื้อเครื่องเทศไปลองทำดู เพื่อนๆไม่มีซอสแตกซิกจะใส่พวก น้ำมันหอยอะไรก็แล้วแต่นะก็แล้วแต่ แต่สูตรของผมมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ที่ผมทำแล้วผมขายแล้วขายดีด้วย ตอนเที่ยงๆเนี่ยทำแทบไม่ทันขายแล้วขายดีด้วยก็เลยอยากจะแชร์อยากจะบอกเพื่อนๆดู โอเคเพื่อนๆลองทำดูทำง่ายๆแบบนี้นะ ลองทำดูทำไม่ยากโอเคเดี๋ยวผมจะรีบแล้วไปขายของก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับ
เสิร์ฟให้หน่อย 3A เกาเหลาพิเศษเอาเผยติดมัน 3A เผือกติดมัน
1 6 1 6 1 7เรียกลูก17เรียก